คลิปนี้นิวทำขึ้นมาเป็นคลิปเฉพาะกิจค่ะ เพื่อสนุกรับลุ้นกล่องสุ่ม สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนสบายดีกันนะคะ ส่วนนิวสบายดีค่ะ คลิปนี้นิวทำขึ้นมาเป็นคลิปเฉพาะกิจค่ะ เพื่อที่จะมาเชิญชวนเพื่อนๆให้มาร่วมเล่นสนุกนะคะ ร่วมสนุกรับลุ้นกล่องสุ่มกับพวกเราทางช่อง Wik Story ค่ะ ครอบครัวมดตะนอยนะคะ ส่วนรายละเอียดคำถามต่างๆ นั้นนิวจะมาพูดในวันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์ใน The Sunday ที่จะถึงนี้นะคะ ยังไงก็ขอฝากให้เพื่อนๆ มาร่วมเป็นกำลังใจมาร่วมเล่นมาร่วมสนุกกับพวกเรานะคะ ครอบครัวมดตะนอยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ วันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์ใน The Sunday ค่ะ เราจะมาบอกรายละเอียดถึงกติกาแล้วก็คำถามต่างๆนะคะ มาร่วม enjoy กันนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วพบกันค่ะใน The Sunday เนาะ บ๊ายบายค่ะ